สวัสดีค่ะ นี่คือกิจกรรมสร้างสมาธิสำหรับเด็กๆนะคะ คุณครูก็จะเล่าเรื่องของขยะที่ทำให้พี่แมงกะพรุนนะคะ ขาหาย แล้วเราก็จะนำนะคะให้เด็กๆช่วยเหลือพี่แมงกะพรุน โดยคุณครูจะมีข้อตกลงกับเด็กๆว่าในระหว่างที่ช่วยพี่แมงกะพรุนนะคะ เด็กๆไม่ต้องใช้เสียง จนกว่าว่าเราจะจบกิจกรรม และเราก็จะมาถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะหรือระหว่างที่เรากำลังช่วยต่อขาให้พี่แมงกะพรุน ผลการจัดการเรียนการสอนพบว่าเด็กๆนะคะ สามารถที่จะทำงานตามข้อตกลงของตนเองได้นะคะค่ะนะคะ ใช้โซ่เล็กๆตัวนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เขามีสมาธินะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็จะออกมาพูดคุยนะคะ คุณครูก็จะถามนะคะว่าขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะคะ มาฟังเด็กๆเล่าถึงปัญหากันค่ะ
ครับปันปันคะเจอปัญหาอะไรในการช่วยเหลือพี่แมงกะพรุนไหมคะ
มีครั้งหนึ่งเรือไปชนภูเขา ที่มันเป็นน้ำแข็งก็เลยน้ำมันอะไรมันเลยหกออกมาก็เลยพี่แมงกะพรุนก็เลยขาหาย
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนหนูตอนที่หนูต่อค่ะพี่แมงกะพรุนหนูเจอปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่
ไม่เจอนะ หนูช่วยเหลือได้ดีนะ โอเคฟินิกตอนที่ฟินิกช่วยเหลือพี่แมงกะพรุนตอนต่อครับ เจอปัญหาอะไรบ้างครับ เจอไหมมีปัญหาอะไรไหมครับ ไม่มีแล้วหนูดีใจไหมทำให้พี่แมงกะพรุนมีขา โอเคค่ะพี่สตางค์คะตอนต่อขาพี่แมงกะพรุนเจอปัญหาอะไรไหมคะลูก ไม่เจอแล้วหนูดีใจไหมที่ได้ช่วยพี่แมงกะพรุนต่อขา สวยงามนั่นน่ะ พี่พินล่ะคะ มีปัญหาอะไรไหมลูก
สวยอ่ะ
คะ
ตอนแรกหนูต่อไม่ได้ แต่ว่าตอนที่หนูไม่คุยกับเพื่อนหนูก็เริ่มต่อได้ต่อได้
โอเคค่ะ
แต่ฉันเริ่มต่อได้แล้ว
สวยใช่ไหมคะพี่เกอร์ล่ะคะลูกพี่เกอร์เจอปัญหาอะไรไหมลูก
ขายาวไม่ซ้ำ ดูของพี่ยาวกว่าเราขา
ครับ
แต่ขา
ปัญหาอะไรทำยังไงบ้างครับ
แล้วต่อ ขายาวที่สุดแล้ว
อ๋อต้องต่อให้หางยาวที่สุด
ขออันนี้หน่อยครับ ยังไม่
น้องต่างๆน้องต่างๆเจอปัญหาอะไรไหมคะทำได้ไหมคะ ทำไม่ได้โอเคโกคังเจอปัญหาอะไรไหม
ยาว
อ๋อมันต่อยากแล้วหนูทำได้ไหมสำเร็จไหม
ต่อยากการเหลือไว้ให้คนอื่นบ้าง
สำเร็จพี่สวรรณเจอปัญหาอะไรไหมลูก
เราจะต่อให้มันยาวจะต่อให้มันยาว
โอเค
มันขอตลอดเลยใช่ไหม
เจมส์เจอปัญหาอะไรไหมเจมส์ทำได้ไหมคะ
เราจะทำ
ทำได้แล้วดีใจไหมช่วยเหลือพี่แมงกะพรุนได้นะได้นะโอเค
และหลังจากนั้นเราก็จะให้เด็กๆนะคะ เติมหน้าตาของแมงกะพรุนที่เด็กๆได้ช่วยเหลือ อันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมบูรณาการนะคะ ฝึกทักษะการเขียนนะคะของเด็กๆนะคะ ซึ่งเด็กๆก็สามารถต่อเติมภาพได้นะคะ ค่อนข้างจะน่ารักนะคะ แล้วก็รู้สึกจะมีความภาคภูมิใจนะคะ ในงานของตนเอง เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปติดในมุมพี่ปลาดาวพี่ปลาทะเลของเราค่ะ สวยงามทุกตัวเลยนะคะ ดีใจกับเด็กๆทุกคนค่ะ